สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เจอกันในแก๊งกระต่ายไม้ฟัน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  ก็เป็นชุดนะคะ กระต่ายดำนี่ เออ๋อใช่ โอ้เฮ้ยกระต่ายเขียวอ้าวเพิ่งเห็น <laughs> มาค่ะทุกคน ก็จริงๆมีกระต่ายดำอีกอันนึงนะ ที่เป็นสีดำ อืม มีสองอันอะดำแดงกับดำน้ำเงินอะอันนี้เป็นดำเขียวฮะ โอ้ยสีเขียวเดี๋ยวซับจ้าทุกคน จัดไปเลยค่ะ แบบนี้จัดไปอย่าให้เสีย นับสาม สอง หนึ่งแล้วกดพร้อมกันสาม สามพอค่ะ แล้วกดอันแรกไปเลยนะคะ ได้สามอันตอนนี้ก็ก็คือมีสามโทเค็นตรงนี้เป็นห้านะคะสามสิบนะคะ ก็แลกหมดนี้ก็ประมาณ
สี่หนึ่งสี่สี่ต่อไปหนึ่งสามสองสี่สิบหกสิบหก
ร้อยหกสิบโทเค็นค่ะ ไปค่ะ ยาวไปร้อยหกสิบโทเค็นป้าบก็ให้สิบเจ็ดโทเค็นนะคะ ได้มาอันแรก ก็ไม่อันแรกหรอก ไปเถอะ ป้าบก็ให้ลืมลืมจดเพจอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันนะ เออ มาดิ ป้าบที่สามค่ะ ปูบข้ามไปเลย ป้าบที่สี่ค่ะ ออกชุดชัวร์รอบนี้ รอบนี้ได้กลิ่นค่ะ ได้กลิ่นว่าเหมือนจะออกชุดนะ รอบเนี้ย เลิก เซนเซนคือพังมาก เซนพังพังมากแบบมากที่สุดวิคือแบบจะให้เราไปเล่นเกมเหรอ เอาโทเค็นตั๋วมารัวๆเลย ไม่ค่อยอยากได้จอยเกมสักเท่าไหร่ ออกสามออกหนึ่งอ่าไปค่ะ ไปตอนนี้ห้าสิบเก้าหนึ่งโอ้โห หนักกว่าเหมาตู้ ไปต่อไปค่ะ ออกสาม สามอีกแล้ว หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง หนึ่ง เอาหนึ่งเอาผิดอันเลยเห็นไหม โอ้ ไม่มาเลยร้อยยี่สิบละ โอ้โหร้อยสามสิบสามแล้วค่ะ อีกครึ่ง อีกนิดเดียว โอ้โหหนึ่งแบบว่านับไม่ทันเลยตาลายไปหมดเลย โอ้หนึ่งเยอะเกิน มึนมึนงง สี่สิบสามแล้วค่ะ ไปค่ะ ไม่ออกชุดเลยนะ รองเท้าค่ะ หุยเราประหยัดไปได้นะเนี่ย เอาจริงเราไม่เราแล้วนะ เออ นั่นแหละ เออ เอาเป็นว่าเราประหยัดไปได้นะคะ หนึ่งอันนะคะ จริงๆ น่าจะต้องเหลือเศษโทเค็นแน่เลยอ่ะ อ่ะ แลกไปเลยค่ะ น้องหัวนะคะ สี่สิบโทเค็น อืม น้องตัวนะคะ สี่สิบโทเค็นนะแล้วน้องกางเกงอีก สี่สิบโทเค็นค่ะ ไป อุ้ย เหลือสามสิบหกโทเค็น โอ้เป่งเครียดเอาไปทำอะไรอ่ะสุ่มกล่องดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้อยากได้ชุดเนี้ยเอาไว้รอบหน้ารอบหน้า <laughs> แล้วสุ่มกล่องนะคะสามสิบหกโทเค็นที่เหลือนี้นะคะเอาเป็นกล่องน้องผู้หญิงละกันนะเพราะว่าชอบชุดผู้หญิง อ่ะสามสิบหกโทเค็นค่ะ อุ้ยได้สามสิบเอง ได้ ได้ ป้าบวะ ผม โอ้ถอวะสามสองอันค่ะสองกล่อง ป้าบ อือหือจุกจุกโอ้โห แบบว่า สามวันจุกจุกเลยแบบนี้ ทุกคน ก็หมดไปนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เพชรเย้ คิดว่าแพงไหมคะกับชุดน้องกระต่ายเขียวชุดนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนแม่เราต้องใส่เนาะเราต้องใส่ซื้อมาเราก็ต้องใส่อ่าใส่เป็น หัวไปไหน หัวไปไหน หัวกระต่ายไปไหนอะ น่าจะเป็นอันนี้อ๋อโอเค ใส่เป็นหัวค่ะหัวจะอยู่ในส่วนของเอ่อหน้าเนาะ หน้ากากเออแล้วก็เป็นน้องตัวเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นน้องกางเกงอืมส่วนน้องรองเท้านะคะเก็บไว้ <laughs> รองเท้าเก็บไว้อ่ะค่ะ นี่เลย กระต่ายสีเขียวเหนี่ยวซับปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่นี้หมดไปเท่านี้ถือว่าแพงไหมคะเม้นมา มีใครหมดน้อยกว่านี้หรือเปล่าเราคิดว่าเราดวงดีที่สุดแล้วนะแล้วก็ได้ ชุดผู้หญิงถาวรมาอีกหนึ่งอ๋อเราคิดว่าคุ้มค่ะจัดเลยเย้ ก็เป็นเพราะว่ามันสีเขียวด้วยนะเราก็เลยแบบดวงดีใช่ไหมก็เดี๋ยวไว้เล่นให้ดูนะคะเจอกันเลย สวัสดีค่ะแล้ววันนี้ก็มาเล่นโดดร่มเหมือนเดิมเย้กับชุดกระต่ายเขียว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอ้มันเขียวหรือเหลืองอะ คือเราตาไม่ดีหรือเปล่าวะมันเขียวหรือเหลืองวะทุกคน เราเริ่มสงสัยแหละ เหลืองเหรอ เหลืองเหรอ <laughs> เอ้ยมันสีเหลืองอะแก เรามองเป็นสีเขียวอะทุกคนว่าเราตาบอดสีไหม โดดลงพีคค่ะโอ้โห ตาบอดสีแล้วหนึ่งเราเพิ่งรู้ตัวนั้นเนี่ยเอาจริงๆ เพิ่งรู้ตัวตอนมาอัดเสียงย้อนหลังเลยอะ ก็เขียวตั้งนานเออก็เขียวตั้งนานไงประเด็นอะ <laughs> โดดลงมาค่ะ อุ๊ย ดูข้างหลังเรานั่งเก็บปืนอย่างมัน แต่เราไม่เจออะไรเลย ไปค่ะ เก็บปืน เก็บไป นี่ แล้วเลือกมาเป็นคิดคู่ไปเลย ยังไม่เคยลองใช้ skin นี้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเล่น สี่สี่นี่คือจนมาก ไม่มีตังค์ซื้อคิดคู่ อุ้ย ไปแล้วฮะ หนึ่งคิว โอ้โห โดนกับระเบิด เขาตั้งกับระเบิดไว้ก่อนตุยด้วยนะ <laughs> พันยาค่ะ เพื่อความแบบว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเพื่อความแบบมั่นใจนะคะ เราต้องพันยาให้เกือบเต็ม <laughs> ก็ต้องเกือบเต็มเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเต็มแล้วเราขี้เกียจ เอาจริงๆป้าเป็นโรคขี้เกียจพันยา ไม่รู้ว่าเมียใครเป็นเหมือนเราหรือเปล่า แต่ว่าเราโคตรขี้เกียจพันยาทุกคน เราแบบ อุ๊ย ยิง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 ไปฮะ สองคิว เรารู้สึกว่าแบบการพันยามันนานมาก เออ ไม่รู้เป็นไหม ไม่รู้มีใครเป็นไหม เรา เราเป็นโรคจิตหรือเปล่า โรคจิตที่ไม่ชอบพันยา ยิงฮะ โอ้โห อันนี้คือเพื่อนใครอะ โอ๊ย โอ๊ย โดดมา โดดมา เป็นน้องบอทแน่นอนว่า โอ้โห สี่คิวไปแล้วนะ จังหวะนี้ ยังไง วิ่งไล่ไป เห็นป่ะเสื้อน้ำเงิน เอ้ย ไม่ใช่ ม่วง เราว่าตาเราบอดสีแหละ เออ เอาดี เออ ห้าคิวไปแล้วอะ จังหวะนี้วิ่งมาเจออีก จริงๆมันมีเสียงตีรอบด้านเลยนะ ใน ในเกมจริงๆอะ ลองฟังดู คือแบบหาทิศทางไม่ถูกอยู่ เอ้ย เจออีกแล้ว อุ้ย คนเดิมเลย เอาไปฮะ เจ็ดคิว นี่คือเปิดเกมมานะ ได้ เจ็ดคิวไปแล้วนะ โอ้โห ใครจะไหวกับน้องกระต่ายสีเขียว เอ้ย เหลืองตัวนี้ เอ้ย มันสีเหลืองจริงเหรอวะ เออ นั่นแหละ ใครจะไหวกับน้องกระต่ายตัวนี้ฮะ อื้อหือ น้องกระต่ายตัวนี้บอกเลยว่า ของจริง ของแท้ใช่ปะ อืม เนี่ย เอาจริงๆ ลองฟังเสียงตีนดู แล้วก็มีเสียง เห็นปะปืนอะ เป็นรอยปืนแบบยิงอะ เออ เราก็คือต้องระวังเนื้อ ระวังตัวไว้นะ เราอาจจะตุยโดยที่ไม่รู้ตัวแบบ โอ้ ตกใจมากเลย ตุยเฉยเลย อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะ ต้องระวังนะคะ นี่เราก็เดินตามปืนไป จริงๆเราก็เดินหาตีนอยู่นะ เขาเรียกว่า แล้วก็มีห่วงเก็บเหรียญนิดหน่อย แต่เจอฮะ อ๋อ โอ้โห ซองยาวหรือจะสู้คิดคู่คิดใจฮะ เอาดีๆ <laughs> คิดคู่คิดใจ ก็รอบนี้นะคะ เกมนี้เป็นไม่จบนะคะ เล่นไปไม่จบนะ เพราะว่า เออมันยาวมากเลย เราไปคิวได้คือหลังหลังนู่นเลยอะ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันยาวก็เลยตัดออกนะคะ เพราะว่ามันจะสิบนาทีแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบวันนี้ขี้เกียจด้วย ไม่สิ ต้องบอกว่าปวดหัวไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจนั่นแหละดีแล้ว <laughs> โอ้ย ก็วิ่งต่อไปนะคะ วิ่งต่อไปเจอ ยิง เขาเหมือนไม่ค่อยรู้ตัวนะ แต่ละคนอะเหมือนเขาเม่อเม่อยังไงสักอย่าง ว่าไหม มาฮะคิดคู่ แบบว่าตลอดเกม ดักดักแล้วพุ่งแล้วยิงอ่ะเน่เป็นไง สเต็ป สเต็ปกระต่ายเหลืองตัวนี้บอกเลยว่าน่ากลัวอันตราย น่ากลัวแบบ แบบว่าห้ามดูถูก ห้ามแบบประมาทใช่ไหมใช่ไหม
Wow.
ก็ใครที่อยากจะสุ่มชุดน้องกระต่ายเหลืองตัวนี้เนี่ยนะคะอย่าลืมมาสุ่มกันนะ เราหมดไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ กระต่ายพระอาทิตย์นี้เนี่ยคะมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้จัดกันอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะ แล้วใครที่จัดแล้วสำคัญเลยว่ามาบอกเราด้วยละแต่เราคิดว่าเราอ่ะหมดน้อยสุดว่ะ จริง ไม่ได้มั่นหน้าทั้งเท่าไหร่หรอก <laughs> โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ใครที่แชร์นะคะ เป็นคนที่จิตใจดีงาม ดีเลิศประเสริฐศรีโจมะ